เบื่อไหมเวลาใช้เทสล่ามักจะเจอแบบนี้ ตัวเองร้อนจะตายเนี่ยเร่งแอร์ตรงไหนเนี่ย เวลาเร่งแอร์กดตรงนี้นี่ไงนี่นี่นี่เจ้าของไว้หลังรถเนี่ยเปิดท้ายตรงไหนทำไมรถรุ่นนี้ใช้ยากจัง นี่ไงเวลาจะเปิดท้ายกดตรงด้านหลังรูปรถตรงนี้ ปัญหาน่าเบื่อเหล่านี้จะหมดไปด้วยสิ่งนี้ Sexy Button สามารถติดตั้งง่ายๆด้วยตัวเอง 1. ไปที่ระบบรักษาความปลอดภัย แล้วไปที่ดับเครื่องหรือ power off 2. ใช้นี่นะครับที่ให้มาแงะมันออกมานี่ตรงแอร์ด้านหลัง 3. ใส่ตัวส่งสัญญาณที่ให้มานะครับบายพาสเข้าไปตรงกลางอย่างนี้เลย 4. ใส่ตัวรับสัญญาณหรือ commander นะครับนี่ตัวนี้หัวใจเลยเสียบเข้าไป 5. กดติดตั้งปุ่มนะฮะหลังจากโหลดแอปมาแล้วนี่กดเซตปุ่ม แค่นี้เราก็ตั้งได้แล้วว่าจะให้ปุ่มนี้ทำอะไรนะครับนี่ผมจะให้ unlock กับไม่ล็อกนี่ล็อกเลยปึ๊บคลายนี่คือปุ่มเพิ่มแอร์ลดแอร์ล็อกรถเปิดท้ายเปิดหน้าเปิดที่ชาร์จนี่ลองกดดูปึ๊บ เห็นไหมเปิดโดยไม่ต้องกดหน้าจอเป็นไงชีวิตง่ายขึ้นไหมด้วยเจ้าตัว Sexy Button มี 2 4 และ 6 เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในเม้นต์และห้อยตะกร้าเอาไว้สนใจคลิกดูได้เลย